สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายพาเข้าป่าจ้าเข้าป่าเข้าป่า มาส่องเบิ่งเห็ดพี่น้อง ยายสิให้เบิ่งหน้าพี่น้องสิเป็นจั่งใดจับจับขากล้องหมุนเอาเด้พี่น้อง <laughs> หวัดดีจ้าหวัดดีสุผู้สุคน เป็นไดพี่น้อง ยายสงวนจ้าพาเข้าป่ารอเบิ่งเห็ดพี่น้อง หวัดดีค่ะ สัวสิเห็นหน้าพี่น้องเอ้ยจับขากล้องหมุนเอา เห็นบ่ มาเด้อสิพ้อหยังมื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง สิเห็นเห็ดจักดอกบ่ ป่าเห็ดอันมันปูจ้า พี่น้อง พ้อแล้วพี่น้อง พี่น้องพ้อแล้ว <laughs> พ้อแล้วพี่น้อง นวลเห็ดผึ้งอีหลีว้าย พ้อแล้วพ้อแล้ว พ้อแล้วพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งห้อยยังมาเตะนี่นี่เห็นบ่จูมเพิ่นตุ๊ปี้อยู่นี่ อุ้ย นี่ยังมาเตะล่ะบัดเนี่ยเห็นบ่ เตะก็เสียว <laughs> เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย มันก็ขึ้นติปินี่นี่อีกดอกหนึง ว้าย เห็นบ่ นี่อีกดอกหนึง เห็ดผึ่งผึ่งคนละอย่างเลยอันนี้พี่น้อง เบิ่ง โอ้ยหอมเกิน โอ้ยหอม หอมหอมพี่น้องเบิ่ง นี่ โอ้ยแม่ขี้ให้ขี้เหี้ยนอีหยังหมู่พี่น้องเบิ่งยายเสียวให้เบิ่ง พุ่นน่ะ เห็นบ่ขาวจั๊วบ่มีหนอนพี่น้อง ขาวจั๊ว เพิ่นว่าฝนสิมาวันเสาร์ มื้อนี้วันมื้อนี้วันศุกร์พี่น้อง ตัดให้พี่น้องเบิ่งจ้าๆเลย ขาวจั๊วบ่มีหนอน พุ่นน่ะเห็นบ่ไม่มีหนอนค่ะย่างต่อพี่น้อง หมานๆเด้อเข้ามามาพ้อพอดีพี่น้องเพิ่นสิดอกพื้นสีขาวๆพี่น้อง อันเห็ดก็สีขาวคือดอกใบตองเอาคือ <laughs> เว้าผิดเว้าถูกเห็นสองดอกสามดอกก็มีแฮงพี่น้อง เป็นสัญญาณที่ดี เพิ่นว่าอั่น ฝนสิตกวันเสาร์พะนะเสาร์อาทิตย์สิแม่นบ่ถ้าเบิ่งเห็ดเพิ่นก็เตรียมสิออกคือกันพี่น้อง ดอกน้อยๆขึ้นยายเห็น ย่างเบิ่งต่อพี่น้องสิพ้อหยังอีก แม่นพวกเห็ดอิหยังนี่พี่น้อง อันนี้สิแม่นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเหลืองเนาะ พ้ออันใดก็ดีพี่น้องว่าแต่เพิ่นออก นี่เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดเผิงเหลือง พ้ออันใดก็ดีเบิดแต่ว่ายายดีใจว่าเห็ดออกเพิ่นรอฝนพี่น้อง อืม เข้ามาบัดนี้มันสิเป็นคือกินเห็ด ยายเข้ามาส่องเบิ่งหลายเที่ยแล้ว หั้งบ่ได้กิน เห็นบ่ว่าแล้วแม่นแล้ว แม่นแล้วแม่นแล้ว ว่าได้กินเห็ดพะนะพี่น้องเบิ่ง อันนี้อุ้ย เบิ่ง นี่ว่าได้กินเห็ดว่าซั่นเว้าบ่ทัน ขาดคำ สุเที่ยยายมาสิบ่ได้กินเห็ด มาบัดนี้ได้กินเห็ด นี่ดอกหนึ่ง แห้ง รอฝนตกมาอีกพี่น้อง แห้ง โอ้ยมาบ่เสียเที่ยวเนาะพี่น้อง อืม หัวหน้านอนท่าอยู่ นอนท่าอยู่ในรถน่ะ <laughs> ในป่าเย็นเย็นพี่น้องในป่าเย็นดี แสดงว่าเห็ดเพิ่นเริ่มออกเนาะเพิ่นรอฝนพี่น้อง ฝนขาดช่วงไปประมาณสองอาทิตย์บ่ สองสามอาทิตย์นี่ล่ะ เบิ่ง เห็ดอัน นี่แหมพี่น้องเบิ่งนี่ เห็ดอีหยังเกาะ โอ้ยยุง โอ้ยอยู่ ติดอ่างได้เว้าบ่เป็นซ้ำ เห็ดไข่มุกนี่ขาสีชมพู เห็ดไข่มุกพี่น้อง โอ้ยดีดีมาส่องป่าพ้อเห็ดเนาะพี่น้อง เห็ดน้ำหมากก็บ่ทันเห็นพี่น้อง เห็ดกอแดงเห็ดแด่บ่เห็น มึงพี่น้องซ้ำนี่ก็มีแห้งนี่ว่าเธอสิออก เห็ดมันปู มีพี่น้องถามว่ายายเห็ดมันปูบ้านยายคืออันขาวแท้ นี่ล่ะของดีของแซ่บพี่น้อง หายาก ในยุโรป ยากสิได้พ้อเห็ด มันปูขาใหญ่เนี่ย แม่นเห็ดเห็ดมันปูเนี่ยขาใหญ่เนี่ยหายากเด้อพี่น้อง หอมเห็ดเผิ่งพี่น้องเบิ่ง บ่มีหนอน เห็ดเผิ่งเป็นหยังคือบ่แดงมันคนละอย่างพี่น้องหลายสายพันธุ์ นี่เบิ่ง ยายเพิ่งสิรู้พี่น้องเนี่ย หายาก ฝรั่งเศสหมองยายอยู่นี่หลาย ก็ถือว่าหมานเนาะพี่น้องบ่ย่างเข้ามามาพ้อเลยแหม ยายเห็นกีน้อยๆอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นก็สิอยากออกอยู่ฝนทิ้งช่วงเดี๋ยวฝนก็มาเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังขน ขนหญ้าให้งัวพี่น้อง รถขนหญ้า ถ่ายงัวหน้าหิมะ ออกจากป่าเห็ดแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ได้สองสามดอกกันก็มีแฮงเนาะ รอแต่ฝน เห็ดหยังน่ะพี่น้องเบิ่งเกิน อุ้ยสิแม่นเห็ดอัน เห็ดไข่มุก แดดส่องตายายใบไม้ก็คืออัน ขาวๆคือเห็ดเนาะพี่น้อง <laughs> พ้ออีกแล้วพี่น้องเบิ่ง เห็ดเผิ่งเด้เนี่ย ห้อยยังมาเตะเพิ่นบุ เห็นดอกเดียว เผิ่งขาวแหม่หอมคือกันเด้พี่น้องเบิ่ง อุ้ยได้แล้ว เบิ่งบ่มีหนอน บ่มีหนอนพี่น้อง สิได้พอแกงอีหลีได้นี่ หาเบิ่งใหม่พี่น้องยายเปลี่ยนป่าใหม่ ยายว่าสิเข้ามาเบิ่งอัน เห็ดเป็นกอกอแหมพี่น้องมาส่องเบิ่ง อุ้ยพ้อเห็ดเผิ่ง ยายก็ว่าอยู่คือเป็นโล่งๆบ่ได้คนมาตัด ตัดฟืนตัดไม้พี่น้อง <laughs> แจ้งกว่าเก่า หนึ่งกอพี่น้องพอแล้วกำลังสิแห้งพอดีบ่ นี่ นี่ซ้ำนี่เอาไปโลด เพราะว่า นั่นกอนี่ สันบ่มาก็คือสิแห้งเนาะพี่น้อง โอ้ยฝนใกล้มาแล้วเด้อฝนใกล้มาแล้ว มาเด้อฝนเอ้ยตกมาใส่แน่ ก็สิเอาไปหมกแล้วพี่น้องนี่ นี่ อือนี่ พ่อหมกพอดีเอาไว้ก็นอนก็สิขึ้น นี่ล่ะพ่อหมก อันนี้เด้ เอาไปหมกนี่ เอาไว้ก็แห้ง เพิ่นย่างอีกอยู่ นี่เพิ่นย่างอยู่ อันนั้นก็ เบิ่งพี่น้องเบิ่งซ้ำไหนก็เห็ดไข่มุกนี่ แห้ง ยายสิตัด เห็นบ่พี่น้อง แสงแดด มันนอนกำลังขึ้นเลยเนาะ ให้พ่อมก เอาไปมก มันมันพี่น้องเบิ่ง อันนี้เห็ด เนี่ยกำลังแซ่บ กำลังพอแซ่บ ขาเพิ่น เพิ่นสิออกเป็นกอกอพี่น้อง เอาไปหมก เห็นบ่เพิ่นสิเป็นสีกให้เบิ่ง เพิ่นสิคือสาหร่าย ยายเคยเก็บประจำ โอ้ได้แกงหนึ่งพี่น้อง นี่เอิ้นเห็ดสาหร่าย เห็ดสาหร่ายเห็ดหายากเห็ด เห็ดหายากพี่น้อง เห็ดที่แบบว่าหายากเห็ดแบบนี้แต่ยายหาง่ายเนาะ ย่างต่อพี่น้อง ยายมักจั่งซี้ล่ะพี่น้องเนี่ยกำลังพอกินเนี่ย ใหญ่กว่านี้ยายหึบ่มักนี่ซ้ำนี่กำลังหมกแซ่บ เห็ดอันนี้เพิ่นสิลักษณะคือเห็ดเข็มทองเนาะพี่น้อง เห็ดเข็มทองจั่งใดก็จั่งซั้นคือกันลักษณะเพิ่นหยำกึดกึดคือกันกับเห็ดเข็มทอง เบิ่ง พวกเสียงเพิ่นตัดไม้ ขนฟืนพุ่นน่ะ ตะกี้หกหกเดียวบ่เห็นนี่แกงโล่งโจ้งโป่งพี่น้อง เพิ่นมาตัดฟืน แดดแดดบดแล้วสงสัย ก้อนขี้ผาใหญ่พี่น้อง อากินกินเห็ดตูดังเธอเบิ่งมันสิแม่นบ่ กินเห็ดตูดังยาย มันเห็ดในกระตาบุ <laughs> อาดพี่น้องเห็ดตูดังพะนะแม่นอีหลีเห็นบ่ หนึ่ง สอง อ่า เห็ดอีหยังตูดังพะนะแม่นอีหลีพี่น้องเบิ่ง นี่อุ้ยงาม บ่มีหนอนพี่น้อง เนี่ยงาม สวยๆพี่น้อง เบิ่ง หนึ่งกอ เพิ่นมักออกเป็นหมู่เนาะ อันนี้ได้บ่ได้อยู่ อืม อืมอืม ได้อยู่เดี๋ยวยายสิตัดให้เบิ่ง กล้องอันนี้สิเป็นกล้องขาสั้น โอ้ยหมานหมาน กำลังพอกินพี่น้อง กำลังพอกินนี่ นี่ ผู้พี่น้องมาใหม่เพิ่นก็สิอาจสิ บ่ทันได้เข้าใจเห็ดอันนี้เนาะพี่น้อง นี่เห็ดสาหร่ายจ้าเบิ่งคือสาหร่าย คือเห็ดเข็มทองเนาะพี่น้องเบิ่ง เห็ดเข็มทองกินจังไดก็จังซั่นน่ะพี่น้อง เพิ่นสิยำกึดๆอ่อนอวยสวยหมกแซ่บเด้นี่ เนี่ยหมกเห็ดสาหร่าย ห่วยมีดเป็นหยังคือบ่เข้าน้อบาดนี้ ไปหมก พี่น้องเบิ่ง เพิ่นมีอยู่หากเดียวเห็ดอันนี้ หากเดียว อือ เห็นบ่ อย่าแม่นแหง ได้หลายแล้วพี่น้อง ก็ย้อนยายว่าเป็นหยังหอมคือหอมเห็ดว่าซั่นแม่นอีหลีเห็นบ่ ย่างต่อพี่น้อง อู้ได้หลายกิบแรกแหกหมานเนาะพี่น้องโอ้ยนั่นรถฟืนพี่น้อง อยู่ใกล้ๆเห็ดยายยายคือสิบ่ไปหรอกมื้อรุ่นอยู่ข่อยมาใหม่ เขามาขนฟืน เป็นหอมๆอีกแล้วพี่น้อง หอมเห็ดอีกแล้วถ้าเบิ่งนะ เป็นหอมหอมเห็ด หาเบิ่งเกินพี่น้อง ปาดว่าหอมเห็ดว่าซั่น โอ้ เสี้ยนดังเพิ่นแห้งพี่น้องแห้งแต่ก็ได้อยู่ หอมเห็ดพะนะพี่น้องเบิ่ง อู้พัว อีกอันหนึ่ง หอมเห็ดพะนะแม่นอีหลี พุ่นน่ะเบิ่ง เงาหนึ่งเด้นี่ ปาดหมดไหม เงาหนึ่งพี่น้อง ยายก็สิเป็นคือดังมาแล้ว <laughs> ตั้งเตอเคออยู่ นั่นน่ะ เอาได้บ่ถ้าเบิ่งเกิน ก็สิเป็นสีแห้งๆคือเห็ดตายแดงเนาะ อันใดเสียก็บ่เอา เอาถ้าเพิ่นเป็นเสื้อ โอ้หมานแต่มื้อนี้พี่น้องเบิ่ง นั่นน่ะเห็ดแกลกแหกหมาน หอมเห็ดประชานแม่นอีหลีบ่ พวกดีๆอยู่พี่น้องบ่มีหนอนเห็นบ่ บ่มีหนอน มื้อรุ่นสิเอากล้องขายาวมาดอกพี่น้องอันนี้กล้องเตี้ยขาสั้น เบิ่งเปียงหมานแล้วบ่ทันได้ไปเบิดซุหม้องเลยนี่พี่น้อง บางหม้องก็บ่ทันออก โอ้หมานหมานโชคดีพี่น้อง อันนี้อีกอันนี้อีกอยู่ใกล้ๆกัน อันปีที่แล้วหม้องพ่อใหญ่เพิ่นอุ้มแหมพี่น้อง หม้องพ่อใหญ่เลาอุ้ม อุ้มเห็ดเป็นกอๆนี่แหละ หอบเอาว่าซั่น บรรยากาศติดโทรศัพท์พี่น้องกดลูดลูดอยู่ <laughs> พออีกแล้วพี่น้อง กำลังพอกิน มันได้เต็มตาป๊าดคลิปแรกแหกมาน เต็มกระตาพอดี เห็นบ่ โอ้ เบิ่ง อันนี้อีก บุ้ยงามงาม เบิ่งพี่น้องงาม งามหลายงามหลายเบิ่ง นั่นนั่นเห็นรถพ่อใหญ่บ่ หนทาง นี่ ถ้า ถ้ายามเห็ดออกยาย คือสังเกตบ่พี่น้องว่าเป็นหยังยายใส่ แต่เสื้อสีดำ เพราะว่ายายมาผู้เดียว ถ้ายายใส่เสื้อเป็นสีนี่ยายบ่กล้า สีดำ สีสีสีแดงสีเขียวเพิ่นสิแจ๊ดไปนะเพราะว่าเฮามาผู้เดียว พ่อใหญ่ เอาวิธีเอาตัวรอดในป่า ห้ามออกมา ห้ามออกมาจากอัน หนทาง นอกจากว่าถ้ามารอถ่าโทรศัพท์ถ่าพ่อใหญ่ โทรศัพท์ถ่าพ่อใหญ่ เท่านั้น ช่วงที่ ห้ามออกมาเพ่นพ่านอยู่รอๆหนทางนะพี่น้อง พ่อใหญ่เราบอก ถ้ามาผู้เดียวเด้ โอ้ยเต็มพอดีพี่น้อง บ่ทันได้ไปเบิดซ้ำ โอ้ยมีด เต็มพอดี อุ้ยเบิ่งพี่น้อง คลิปแรกแหกมัน เย็บแม่นยายบ่มาเบิ่ง ถ้าพ้นโตอีกรอบให้ว่าใหญ่เปียเอาบ่ได้พอดีมาเบิ่ง พี่น้องเพิ่นกำลังสิออก นี่ ปลูกไว้ปลูกไว้ นี่อันนึง นี่ นี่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  นี่มันกำลังสิขึ้นปลูกไว้ ปีที่แล้วอันที่ว่ามาบ่ทันเฮ็ดแห้งคาตอนี่ล่ะพี่น้องย่ามาเบิ่งอีกเห็นบ่เพิ่นกำลังขึ้น รถขนไม้ออกไปแล้ว ยายย่างขึ้นไปเบิ่งเทิงเกินพี่น้องเคยออกสุปียายก็ว่าอยู่หอมหอมหอม เฮ็ดอันนี้หอมไก่ตัวพี่น้อง เฮ็ดหน้าแล้ง นั่น โอ้ยว่ะเอ้าคือมีหนอนเนาะบัดนี้ หอมพี่น้อง โอ้ยเต็มกระตา โอ้ย เฮ้ โอ้ยโตอีหยังพี่น้องโตใหญ่ๆไหม ฮะ เกินแม่ขี้เหี้ยนบ่ แม่ขี้ไห้อีหยัง โอ้ย ปาดกีบแรกแหกหมานพี่น้องเบิ่ง <laughs> ยายสิหาไปเฮ็ดยากันยุงเกินเบิ่งขุดกี้ขุดกี้เนี่ยขุดกี้ฝรั่ง ยายสิไปหาอัน เฮ็ดยากันยุงเกินเพิ่นย้านอันนั้นตัว อัน น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูกับพวกต้มสมุนไพรที่คิ้วๆ ใส่กันเอามาสีดยุงพี่น้องนี่ ยายแบบแม่นอยู่หอม นี่ เอาไว้นี่บ่ สี่กองหากองพี่น้อง อันนี้เอาไว้บ่ได้มันกำลังแซ่บๆเนี่ย นั่นน่ะอันนึงแซ่บคัก เป็นจุ่มกันอยู่ นี่ล่ะกำลังแซ่บพี่น้อง ต้องเอาก่อน ก่อนสิขึ้นนอนปาดงามเนี่ยยายมักรุ่นนี้เบ้อ ดำปีๆอยู่พุ่นน่ะ โอ้ยมาเจอคนงาม ลักษณะเพิ่นคือเห็ดสาหร่ายล่ะพี่น้อง สาหร่าย เพิ่นมีเงาเดียวคือสาหร่าย ก็เลยเอิ้นว่าเห็ดสาหร่าย บู๊ยเห็ดเข็มทองดูสิคะ ป๊าดโธ่พี่น้องเบิ่ง คักบ่เสียงรถผู้ใดมาอีกบุ อันนี้ยายก็สิเอา ยายมักดอกน้อยๆ เอาเงาเพิ่นไว้พี่น้อง โอ้ย สะใจคักแท้ กีบแรกโอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝนตกมานี่คือสิมีความตื่นเต้นแฮง เก็บซุปีก็ตื่นเต้นเบิ่ง เอาไปลวกแล้วเฮ็ดอูไว้สวยอยู่พี่น้อง หลายกออยู่ หนึ่ง สอง เอาเพิ่นไว้นี้ โอ้ยยายสะออนพี่น้องเบิ่ง คลิปแรกแหกหมานเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เบิ่ง งามอีหลีเนี่ยงามนี่ รุ่นเนี่ยงาม เห็ดสาหร่าย โอ้ยพี่น้อง ยายก็สิขอจบคลิปซ้ำนี้เนาะจ้าหน้าหนทาง นั่นหนทาง ยายเอิ้นพ่อใหญ่กัน นี่หนทางเพิ่นออกอยู่รอหนทางพี่น้อง เอิ้นเอาพ่อใหญ่นั่นแล้วจอดอยู่หั่น ยายตีโค้งไว้ทางพี่เฮ็ดอยู่พี่ ไปบ่ทันเบิดบางหม่องก็บ่ทันออกเห็นเบี้ยเพิ่นอยู่พี่น้อง เบี้ยเห็ด บุ้ยเบิ่ง คักบ่ โอ้ย ฝนตกมาคือสิคักเนาะพี่น้องยายก็สิขอลาซ้ำนี้เนาะจ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง บ๊ายบายขอบคุณค่ะ